Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฟจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักกับอโกลนีมาต่างๆค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
ต้นแรกนะคะก็คือต้นหลักเงินนะคะ น้องจะใบยาวๆนะคะ แล้วก็จะมีลำต้นสีขาวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวที่สองค่ะ คือตัวเงินเงินเงินนะคะ ลำต้นของเขาเป็นสีขาวค่ะ ส่วนใบของเขานะคะ จะมีความคลื่นนะคะ เป็นคลื่นคลื่นที่ขอบใบนะคะ ส่วนสี silver นะคะ ก็จะค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็จะมีสีเขียวอยู่นะคะ ตัวที่3ค่ะ เงินเต็มบ้านนะคะ ลำต้นสีเขียวนะคะ แล้วก็ใบนะคะ เขาจะเป็นสีเขียวอมเทาเทาเงินเงินนะคะ ใบจะดูเหลื่อมๆสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีลวดลายที่ใบอีกนะคะ นิดหน่อย ข้างหลังใบสีเขียวค่ะ ตัวต่อไปค่ะ คือมุกเลี่ยมทองนะคะ มุกเลี่ยมทองลำต้นสีขาวค่ะ แล้วก็มีก้านใบข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นสีขาวขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนตรงกลางใบนะคะ จะออกสีเหลืองทองค่ะ แล้วก็มีสีเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สำหรับมุกเลี่ยมทอง ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะต่อไปค่ะ บัลลังก์เงินค่ะ คล้ายๆกับมุกเลี่ยมทองนะคะ แต่ว่าตรงกลางใบนะคะ จะใหญ่กว่าแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีลายประเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้ค่ะ กระจายกระจายไปทั่วเลยนะคะ ลำต้นสีขาวค่ะตัวต่อไปค่ะ คือเสริมลาภนะคะ เสริมลาภใบเขาจะไม่ค่อยมีสีเหลืองประๆนะคะ แล้วก็กลางใบนะคะ จะสีขาวค่ะ ใบมีขนาดใหญ่อ้วนกว่านะคะ แล้วก็ลำต้นนะคะ สีขาวค่ะ แบบนี้เลย ตัวนี้ค่ะคือเกล็ดมรกตนะคะ ลักษณะของเขาคือ ลำต้นนะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ เขาจะไม่มี ประเป็นสีเหลืองๆนะคะ แต่จะมีประเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็กลางใบเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองทองนะคะ แต่จะไม่มี เส้น จุดประแบบสีเหลืองนะคะ มีแค่สี เงินแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่ก้านใบเป็นสีทองทองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ มหาเศรษฐีค่ะ ลำต้นนะคะเป็นสีขาวอมเขียวนะคะ ใบนะคะก็ค่อนข้างที่จะเรียวแหลมนะคะ เส้นก้านใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ไม่เป็นสีทองเหมือนเกล็ดมรกตนะคะ ส่วนลวดลายบนใบนะคะ ก็จะเป็นสีเงินค่ะ ตัวต่อมาค่ะ รัศมีเงินนะคะ ใบเขาจะเป็นทรงใบใหญ่มากเลยค่ะ มนใหญ่นะคะ แล้วก็สังเกตที่ ด้านนอกนะคะ ขอบใบด้านนอกจะเป็นสีเขียว ส่วนตรงกลางนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ สี silver ค่ะ ชัดเจนเลย มีสี silver ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขอบใบด้านนอกจะเป็นสีเขียวค่ะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวขาวนะคะ ไม่ขาวล้วนนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะพบเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ สำหรับรัศมีเงิน ตัวต่อมานะคะคือเศรษฐีใหญ่ค่ะ ก็จะมีใบที่แหลมช่วงปลายนะคะ ไม่เรียวตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ แต่จะเป็น แหลมช่วงปลายค่ะ ส่วนของ ช่วงสีนะคะ จะอยู่ตรงกลางใบ แล้วก็มีสีเงินนะคะ กระจายไปถึงขอบใบเลยค่ะ คล้ายๆรัศมีเงิน แต่ว่าเขาจะมีความกระจายของสีเงินนะคะ ออกมาถึงขอบใบเลย นี่คือข้อแตกต่างระหว่างรัศมีเงินกับเศรษฐีใหญ่ค่ะ แล้วก็ลำต้นสีเขียวเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะคือมหาเศรษฐีค่ะ ตัวนี้ก็คล้ายกับต้นเศรษฐีใหญ่เมื่อกี้เลย แต่ว่าใบของเขานะคะ จะไม่มีสีเงินนะคะ อยู่ตรงกลางใบนะคะ เห็นไหมเอ่ย ลำต้นเป็นสีขาวค่ะ ตัวต่อมาค่ะ เศรษฐีใหม่นะคะ เศรษฐีใหม่เนี่ยเขาจะมีใบที่เรียวยาวนะคะ เรียวยาวมากๆ และเกือบทั้งใบนะคะ จะเป็นสีเงินค่ะ มีขอบใบสีเขียวเล็กน้อยนะคะ ส่วนเส้นกลางใบนะคะ จะอมสีเหลืองทองค่ะเพื่อนๆ ลำต้นของเศรษฐีใหม่นะคะ จะมีลำต้นสีขาวค่ะ ตัวนี้เป็นใบที่คล้ายๆกับหลักเงินนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแค่เจ้าต้นนี้นะคะ จะใบออกสีบลูสีซิลเวอร์เยอะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ สำหรับการติดตามชมชื่ออโกลนีมานะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่นิดด้วยนะคะ สำหรับต้นอโกลนีมาสวยๆค่ะ ใครสนใจอโกลนีมานะคะ สามารถทักเพจพี่นิดได้เลยนะคะ ที่นานาพันไม้บายนิตยาค่ะ พี่นิดมีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน